การแข่งขันฟุตบอลในมหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพกำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงสำคัญ โดยเฉพาะฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั้งประเทศ โปรแกรมการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงในช่วงต่อจากนี้ ล้วนเป็นเกมชี้ชะตาการเข้ารอบและการลุ้นเหรียญรางวัล ซึ่งทุกแมตช์จะลงสนามด้วยความกดดัน ความคาดหวังและเสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าภาพอย่างล้นหลาม ในประเภทฟุตบอลชายทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มที่มีการแข่งขันสูง ทุกนัดต่อจากนี้ถือเป็นเกมสำคัญที่ไม่อาจพลาดได้ โปรแกรมการแข่งขันนัดถัดไปของทีมชาติไทยชาย จะลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันพุธที่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยโดยใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครเป็นสังเวียนการแข่งขันนัดนี้ถือเป็นเกมที่มีความหมายอย่างยิ่ง เนื่องจากผลการแข่งขันจะส่งผลโดยตรงต่อการจัดอันดับในรอบแบ่งกลุ่ม แฟนบอลคาดหวังจะได้เห็นเกมรุกที่ดุดัน การครองบอลที่แน่นอนและการเล่นเกมรับอย่างมีวินัยของช้างศึกชุดซีเกม หลังจากนั้นฟุตบอลชายทีมชาติไทยยังมีโปรแกรมสำคัญอีกหนึ่งนัด พบกับทีมชาติเวียดนามซึ่งถูกยกให้เป็นหนึ่งในคู่ปรับตลอดกาลของไทย เกมนี้จะแข่งขันในวันเสาร์ที่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทยที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศของสนามทางภาคเหนือคาดว่าจะเต็มไปด้วยแฟนบอลที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ เกมนี้ไม่ใช่แค่การแย่งแต้มแต่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ทั้งสองทีมต่างต้องการชัยชนะเพื่อการันตีโอกาสเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ หากทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ฟุตบอลชายรอบตัดเชือกจะจัดขึ้นในวันอังคารที่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยณสนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นสนามหลักของทัวร์นาเมนต์ และหากสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นัดชิงเหรียญทองฟุตบอลชายจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยสนามราชมังคลากีฬาสถานเช่นเดิม ขยับมาที่การแข่งขันฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยหญิงยังคงเป็นความหวังหลักในการคว้าเหรียญทอง ด้วยประสบการณ์และศักยภาพของผู้เล่น โปรแกรมนัดถัดไปของทัพชบาแก้วจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันอังคารที่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทยที่สนามชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรีเกมนี้ถือเป็นเกมที่ไทยต้องเก็บชัยชนะเพื่อรักษาเส้นทางสู่รอบรองชนะเลิศ ต่อจากนั้นฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนาม ในวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทยณสนามชลบุรีสเตเดียมเช่นเดียวกันนัดนี้ถูกมองว่าเป็นเกมตัดสินอันดับแชมป์กลุ่ม เนื่องจากทั้งสองทีมต่างเป็นเต็งหนึ่งของสาย การดวลกันของสองมหาอำนาจฟุตบอลหญิงอาเซียน จะเต็มไปด้วยแท็กติกความเร็วและเกมรุกที่ดุดัน หากทีมชาติไทยหญิงผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โปรแกรมรอบตัดเชือกจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทยณสนามชลบุรีสเตเดียมและหากผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นัดชิงเหรียญทองฟุตบอลหญิงจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทยซึ่งถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของซีเกมครั้งนี้ ทุกสนามที่ใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลในซีเกมครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นราชมังคลากีฬาสถาน สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี หรือชลบุรีสเตเดียมต่างได้รับการปรับปรุงให้มีมาตรฐานระดับนานาชาติ ทั้งพื้นสนามระบบไฟและความพร้อมด้านความปลอดภัยเพื่อรองรับแฟนบอลจำนวนมากที่เข้ามาเชียร์ทีมชาติไทย การแข่งขันฟุตบอลชายและหญิงของทีมชาติไทยในซีเกมไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันเพื่อเหรียญรางวัลเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีแสดงศักยภาพของนักเตะรุ่นใหม่ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชน และเป็นความภาคภูมิใจของแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศ ทุกนัดต่อจากนี้จึงเต็มไปด้วยความหมาย ทุกประตูคือความหวังและทุกเสียงเชียร์คือพลังที่ผลักดันนักเตะให้สู้จนวินาทีสุดท้าย ซีเกมครั้งนี้ยังคงเดินหน้าและฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงกำลังจะลงสนามในเกมสำคัญที่แฟนบอลไม่ควรพลาดแม้แต่นัดเดียว